เนี่ยมีผักเจ้าบรอกโคลีดอกกะหล่ำแล้วก็จะมีเห็ดน้อยหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไข่จะมาผัดนะเจ้ารวมกันเป็นแกงโฮะเลยนะเจ้าเนาะเสียดายผักเนาะส่วนเจ้านี่ก็จะทำเป็นข้าวต้มนะเจ้าข้าวต้มก็จะใช้ข้าวต้มสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะง่ายๆเลยนะเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็บ่ใครหุงข้าวแล้วเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวหุงข้าวกินมันเสี่ยงกับเสียดายนะเจ้าก็เดี๋ยวเขาก็ถือว่าเป็นเมนูล้างต๊องเออก็เดี๋ยวเขาปิ๊กบ้านไปเดี๋ยวเขาก็ไปกินลาบกินลูกกินซ่า พุ่นน่ะจดของแม่มือแดงพุ่นน่ะกับข้าวเหนียวอุ่นๆนะเจ้าเนาะเหมาะขนาดเลยกับอีปออีแม่นะเจ้าเนาะก็อู้นักอู้หลายมาเดียวนี่ก็หิวข้าวขนาดแล้วนะเจ้าไปย่ากันนะเจ้า ต้มน้ำซุปไว้ได้สักกำแล้วเจ้าเมินแล้วแหละตุ๋นจนเปื่อยละแล้วก็ช้อนเอาเอ่อน้ำหน้าเป็นออกแล้วนะเจ้าที่เป็นเมือกเป็นไขมันนะเจ้าเดี๋ยววันนี้พี่ไข่ก็จะต้มนะเจ้าข้าวต้มไปเลยสองซองนะเจ้าแบบนี้เลยเพราะว่ากินกับลูกสองคนนะเจ้า บ่ใครหุงข้าวเห็นนะเจ้าเพราะว่าถ้าหุงข้าวเดียวก็ กินไปเสื่องนะเจ้าเสียดายมัน ง่ายๆเลย เดี๋ยวรอข้าวสุกสักกำหนึ่งแล้วก็ใส่ไข่ใส่ผักก็เป็นอันเรียบร้อยเจ้า มาแล้วเจ้าข้าวต้มอุ่นฮ้อนๆข้าวต้มซี่โครงหมูนะเจ้ากระดูกหมูนะเจ้าแล้วก็ไข่นะเจ้าใส่ไข่ตุ๋ยเป็นข้าวต้มสำเร็จรูปนะเจ้าวันนี้ง่ายๆเลยเพราะว่ากันเดี๋ยวจะกลับบ้านนอกแล้วเจ้าก็เลยมีอันอย่างในตู้เย็นกับเนี่ยอยากอะอันนี้ก็จะเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะเจ้านี่เห็นก็มีเห็ดเนี่ยน้อยบรอกโคลีเนี่ยน้อยดอกกระหล่ำเนี่ยน้อยนะเจ้าเนี่ยมาพักนะเจ้าสูนกันเป็นแกงโห่เลยนะเจ้าติคาดมาได้เลยพระเอกก็คือน้ำพริกปลาราดใส่มะกอกนะเจ้าเหมาะขนาดเลยตำสดใหม่ๆนะเจ้าเป็นอย่างที่เข้ากันสุดๆเลยกินข้าวต้มอย่างนี้กินน้ำพริกอยู่นะเนาะอืมอันมาได้เจ้ามันเหมือนขาดอะไรอย่างไปอีแน่มามากินกัน กินข้าวกันหรือยังเจ้าโอ้วันนี้ตื่นขวายเจ้าเนาะเฮาก็มีความสุขเนาะถ้าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานการนี่นะตื่นขวายแล้วก็ยากการนะเจ้าย่านย่านนี่ล้างห้องน้ำย่านหยังเอียกะกว่าจะได้ยากกับข้าวเอียกกับบ่ขวายละ อืมหอม อร่อย เจ้าไข่ ไข่เนี่ยลูกบ้านสวนมาไหนเจ้านี่นะ ไข่ไก่อารมณ์ดีเจ้าเดี๋ยวปีปิ๊กบ้านไปแล้วเดี๋ยวปาไปเอาหาน้องไก่นะเจ้า น้องน่าขนาดเลยเจ้า อืม อร่อยชื่นใจกินง่ายขนาดเลยเจ้า นี่ป้าป้าของน้องเลยเจ้า อืม พยายามให้มีผักทุกมื้อเลยเจ้า จะได้แบบว่ามีกากใยไฟเบอร์นะเจ้า อืม หวาน หวานต้นหอมนะเจ้าต้นหอมน่ะ หวานหวาน อืม ชื่นใจ ทำกินบ้านเราเนาะ อืมไปกินมะกอก เนาะ อืม อร่อยน่ากินนี่เห็นก็ไข่น่ากินขนาดเลยเป็นไข่ไก่สดๆนะเจ้าไข่ไก่อารมณ์ดีนะเจ้า ม้วนมันจะเป็นสีส้มออกแดงนะเจ้าแล้วก็จะอร่อยหวานเจ้าบ่คาวเลยยิ่งถ้าไผ่เอาไปลวกนี่นะเหมาะเจ้าเอาไปย่างเอาเค้กเอาไปตีเบอร์แรงจะขึ้นฟูเหมาะขนาดเลยเพราะว่าเป็นไข่ไก่ดีออร์แกนิกอารมณ์ดีนะเจ้า อืม ล้ำเลย วันนี้มันหยุดไปแอลเน็ตกันห้องนะเจ้า ไปแอลที่ไหนก็ขอเดินทางปลอดภัยนะเจ้าแล้วก็แอลแอลเพื่อปิดด้วยนะ รถก็เยอะนะเจ้า หรือว่าถ้าใครกำลังเดินทางกลับบ้านอยู่ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะเจ้า พ่อแก่แม่เฒ่ารออยู่ที่บ้านนะเจ้าลูกเมียหรือว่าพ่อแม่พี่น้องรออยู่นะเจ้าอย่างไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกลับมาก็หาอย่างล้ำๆกินกินห้อมต่อมกันนะเจ้าจะได้มีความสุขนะเจ้า กลับออกมากันเนาะกลับมาเอากำลังใจแล้วก็ปิกไปสู้งานทำไมนะเจ้า อืม เหมาะ ให้ผมจะทำข้าวต้มว่าแบบยังหุงข้าวเพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเจ้าข้าวหุงเดี๋ยวข้าวเดือดเสียดาย เพราะว่าจะต้องไปอยู่บ้านนอกหลายวันเลยห้าวันหกวันเลยนะเจ้าเดี๋ยวไปก่อนไปกินลาบกินลูกกินซ่าของในมือแรงอยู่แล้วเจ้าจุดข้าวเหนียวอุ่นๆนะเหมาะขนาดนั้นเจ้ากุ้ยโปดออกกำใหญ่ๆนะเจ้าเนาะกับพักกับเห็ดสาบลาบเหมาะนะเจ้าอู้แล้วก็จะมีความสุขฟินนะเจ้า ย่างเนื้อย่างหมูปิ้งมันปิ้งอย่างกินกันเนาะห้อมหน้าห้อมตาพ่อแม่พี่น้องเนาะมันตึงล้ำนะเจ้ามันจะมีความสุขเนาะอย่างใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับมื้ออาหารนะเจ้าอย่างใดพี่ก็ขอตัวไปกินข้าวกันนะ แล้วป้ากันบ้านนอกนะเจ้าบ๊ายบาย